สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ บ้านสวนไม้ประดับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับวันนี้นำคุณผู้ชมมาพบกับนี่เลยครับ3ข้อควรรู้นะครับการให้ปุ๋ยทางใบเสน่ห์จันทน์นะครับ ซึ่งวันนี้นั้นจะมีข้อมูลอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ ล่าสุดคุณผู้ชมครับนี่ครับปุ๋ยทางใบ ชนิดน้ำนะครับที่ผมนำ โชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมอยู่ตอนนี้นะครับเราจะนี่นะฮะนำมาใช้กับเสน่ห์จันทน์ของเรานะครับซึ่งเสน่ห์จันทน์ก็เป็นพืชใบนะครับซึ่ง ให้ประโยชน์ทางใบเราจะฉีดพ่นนะครับปุ๋ยทางใบนะครับไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทน์นาคเสน่ห์จันทน์ ป่านะครับหรือเสน่ห์จันทน์ เงินนะฮะ ซึ่งเสน่ห์จันทน์แม้กระทั่งเสน่ห์จันทน์ประกายดาวนะครับ ตอนนี้เรานำมาทดลองใช้ปุ๋ยทางใบดูนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับปุ๋ยทางใบชนิดน้ำนะครับขวดนี้นะครับ ก็จะใช้ในการผสมกับนี่แหละครับฟอกกี้ขวดนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเราจะไปชมข้อมูลเกี่ยวกับปุ๋ยทางใบกันก่อนนะครับว่า ปุ๋ยทางใบคืออะไรและมีกี่ชนิดนะครับปุ๋ยทางใบนะครับก็หมายถึงปุ๋ยที่เป็นสารละลายนะครับแล้วก็สามารถนำมา ฉีดพ่นเพื่อให้เป็นธาตุอาหารทางใบแก่พืชได้นะครับซึ่ง ปุ๋ยทางใบก็มีอยู่ทั้งหมด2ชนิดนะครับที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือปุ๋ยเกล็ดครับคุณผู้ชมครับ เป็นแบบนี้ครับที่ท่านเห็นอยู่ในภาพนี้นะฮะ นะครับนี่คือปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยเคมีชนิดแข็งนะครับที่มีสภาพเป็นรูปผลึกและก็สารประกอบนะครับซึ่งผลิตมาจากการนำแม่ปุ๋ยชนิดต่างๆนำมาผสมให้ได้สูตรที่ต้องการ นะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยที่สามารถละลายน้ำได้วิธีการนำไปใช้ก็สามารถที่จะนำไปละลายน้ำนะครับผสมน้ำให้เจือจางแล้วก็สามารถฉีดพ่นได้ นะครับตาม ที่ระบุไว้ข้างฉลากนั่นเองนะครับ ต่อไปครับปุ๋ยชนิดที่2นะครับเป็นปุ๋ยทางใบชนิด2นั่นก็คือปุ๋ยน้ำนะครับหรือปุ๋ยเหลวนั่นเองนะครับเป็นปุ๋ยที่ อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละครับนี่ครับขวดนี้ขวดเล็กๆนี่แหละครับที่ผมใช้ในการฉีดพ่น เสน่ห์จันทน์นาคของผมนี่แหละครับ นะครับปุ๋ย น้ำนะครับก็จะได้จากการละลายแม่ปุ๋ยในน้ำนะครับให้ได้สัดส่วนนะครับเป็นปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับโดยที่แม่ปุ๋ยนั้นจะถูกละลายได้ทั้งหมดนะครับ วิธีใช้ปุ๋ยก็เพียงแต่นำมาเจือจางด้วยน้ำนะครับในอัตราส่วนที่พอเหมาะนะครับเพื่อที่จะนำไปฉีดพ่นได้ทันทีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับ ในการให้ ปุ๋ยทางใบนะครับนอกจากมีข้อดี คือทำให้พืชนั้นสามารถที่จะรับสารอาหารได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับก็ยังมีข้อเสียด้วยเราไปดูข้อดีก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ครับข้อดีของการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับก็จะช่วยให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่มีการปลูกหรือย้ายคล้ายๆของผมเนี่ยเหมือนย้ายกระถางเสน่ห์จันทน์นาคนี่นะครับผมก็จะให้ปุ๋ยทางใบนะครับ2นะครับก็ใช้กรณีที่พืช เรามีปัญหาเรื่องการขาด ธาตุอาหารในระยะแรกๆนะครับตรงนี้ก็สามารถใช้ปุ๋ยทางใบได้นะครับ ถัดมาครับ ใช้กับพืชนะครับในกรณีที่พืชนั้นมีปัญหาเรื่องดิน นะครับไม่ว่าจะเป็นดินเค็มดินเปรี้ยวนะครับดินทรายหรือดินเหนียวดินทรายจัดเกินไปอุ้มน้ำไม่ได้หรือดินเหนียวเกินไปนะครับเหล่านี้ก็สามารถใช้ปุ๋ยทางใบนะครับแทนได้นะครับแต่คำว่าแทนเนี่ยไม่ได้ให้ใช้ปุ๋ยน้ำเป็นธาตุอาหารหลักของพืชนะครับเป็นการเสริมอาหารหลักเฉยๆนะครับ อย่างในกรณีของการเสริมธาตุอาหารดวงไนโตรเจนเนี่ยนะฮะก็เป็นปุ๋ยยูเรียและการใช้ปุ๋ยธาตุรองนะครับ และก็ธาตุอาหารเสริมแก่พืชเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือในการใช้ปุ๋ยทางใบนะฮะพืชสามารถที่จะดูดธาตุอาหาร โดยทางใบได้มากกว่านะครับและรวดเร็วกว่าการดูดทางรากนะครับ ซึ่งต้นไม้ก็จะใช้ประโยชน์จากธาตุอาหารได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ที่สำคัญกรณีที่พืชเรามีปัญหาก็ช่วยให้พืชนั้นสามารถฟื้นตัวได้อย่างเร็วนั่นเองนะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือปุ๋ยน้ำนั้นมีความสม่ำเสมอของเนื้อปุ๋ยที่แน่นอนกว่าปุ๋ยชนิดแข็งและปุ๋ยเกล็ดนะครับ ซึ่งก็รวมทั้งธาตุ NPK นะครับ สูงกว่าปุ๋ยเม็ดอีกนะครับ ส่วนในข้อเสียนะครับนั่นก็คือว่าหากว่าเราใช้ปุ๋ยทางใบมากเกินไป นะครับอาจจะมีผลโดยเฉพาะการใช้ความเข้มข้นของปุ๋ยน้ำ นะครับมากเกินไปก็ทำให้ใบพืชไหม้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือหากเราปลูกในปริมาณเยอะๆนะครับการใช้ปุ๋ยทางใบ เพียงอย่างเดียวนะก็อาจจะทำให้เราต้อง ลงทุนหรือเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับถ้าเทียบกับปุ๋ยที่ใช้ทางดินนั่นเองนะฮะจะค่อนข้างจะสูงกว่านะครับการใช้ปุ๋ยน้ำจะสูงกว่านะครับ นี่คือทั้งหมดของ ปุ๋ยทางใบครับคุณผู้ชมครับซึ่ง ทีนี้ประเด็นสำคัญวันนี้จะนำเรียนคุณผู้ชมนั้นก็คือเรื่องของ3ข้อควรรู้ในการให้ปุ๋ยทางใบเสน่ห์จันทน์นะครับ หรือให้ปุ๋ยทางใบพืชชนิดอื่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการแรกสุดครับคุณผู้ชมครับข้อนี้เป็นข้อแรกที่ควรคำนึงถึงนะครับเมื่อเรา ต้องใช้ปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำที่เป็นการให้อาหารทางใบทางปากใบของพืชเนี่ยนะฮะหรืออาหารทางใบเนี่ยนะครับอันดับแรกสุดที่ต้องคำนึงถึงนั่นก็คือดินจะต้องชื้นนะครับคุณผู้ชมครับ ดินจะต้องมีความชื้นมากเพียงพอนะครับ2ครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของ การฉีดพ่นในขณะที่ปากใบพืชเปิดนะครับ ปากใบพืชจะเปิดได้ดีนะครับก็ต่อเมื่อมีอุณหภูมิที่ชื้นนะครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะฉีดได้ในช่วงเวลา เช้านะครับประมาณ 8 โมง 9 โมงนี่นะครับอากาศยังไม่ร้อนอากาศอารมณ์ชื้นๆนี่นะฮะ หรืออาจจะไม่มีเวลาก็สามารถฉีดในช่วงเย็นได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เลย โยงไปถึงข้อที่3เลยนะครับนั่นก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการให้ปุ๋ยน้ำโทษทีให้ปุ๋ยทางใบขออภัยนะครับนั่นก็คือในช่วงเวลาเช้านะครับซึ่งอากาศยังไม่ร้อนมาก นะครับ แล้วหากอากาศร้อนมากจะเป็นยังไงหากอากาศร้อนมากนะครับพืชก็จะลดการคายน้ำด้วยการปิดปากใบนั่นเองนะครับทำให้ พืชไม่สามารถที่จะ ดูด ซึมเอาธาตุอาหารผ่านทางใบได้นั่นเองนะครับ มีหลายท่านถามว่าถ้าฉีดแล้วในช่วง สมมุติว่าฉีดแล้วในช่วงที่ปากใบปิด นะครับจะมีผลอะไรไหม ก็เมื่อปากใบปิดนะครับการซึมเข้าไป สู่ใบพืชก็จะน้อยหรืออาจจะน้อยมากๆนะครับหรืออาจจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับ แต่ด้วยความที่ พืชปุ๋ยทางใบนั้นมันก็เกาะติดอยู่พอปากใบพืชเปิดเมื่อไหร่มันก็จะรับปุ๋ยได้ทันทีอีกเช่นเดียวกันแต่ณตรงนั้นนะครับต้องคำนึงถึงอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือว่าหาก ในช่วงฤดูฝนนะครับก็ต้องดูฟ้าฝนด้วยนะครับ ก็เวลาฉีด การให้ปุ๋ยทางใบนะครับหากฉีดแล้วฝนตกชะล้างปุ๋ยออกไปหมดก็คงไม่มีประโยชน์อันใดนะครับดังนั้นการให้ปุ๋ยทางใบนะครับก็ต้องคำนึงถึงอย่างน้อยสุด3ข้อที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับดินชื้นปากใบเปิดนะครับช่วงเวลาในการให้ ในการฉีดพ่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ3ข้อหลักๆครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้ถามว่าการผสมของผมใช้สูตรไหนนะครับ ผมใช้ ปุ๋ยน้ำนะครับซึ่ง1ฝาของขวดเล็กขวดนี้นะครับก็สามารถที่จะผสมกับฟอกกี้ขวดนี้นะครับได้1ฝาต่อ1ฟอกกี้ฟอกกี้ขวดนี้มีความจุ1ลิตรครับ ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ ก็ฉีดพ่น ทั้ง ข้างบนใบแล้วก็ใต้ใบนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ได้ให้คอนเทนต์เกี่ยวกับ 3 ข้อควรรู้การให้ปุ๋ยทางใบเสน่ห์จันทน์นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นประการใด ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดหนักจัดเต็มเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามทุกคลิปที่ผ่านมานะครับอย่าลืมนะครับ ก็ กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะครับกดแชร์เมื่อเห็นว่ามีประโยชน์นะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้จัด ขอบคุณอีกครั้งครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ